สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเตรียมตัวเลยธกส.เปิดลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกร หนึ่งจุดห้า หมื่น คืนนี้ สองทุ่ม วันที่ เจ็ด พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.เปิดให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์รับเงินจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ไม่มีบัญชีธกส.แต่มีบัญชีของธนาคารอื่นสามารถลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาผ่านทางเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธกส.กล่าวว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรแล้วและผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครอบคลุมเกษตรกร สิบ ล้านรายใช้งบประมาณรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทโดยธกส.จะเริ่มจ่ายเงินให้เกษตรกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ส่วนขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรที่มีบัญชีของธกส.อยู่แล้วทางธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยาจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกันเมื่อธกส.ได้รับเงินเยียวยาจากกระทรวงการคลังจะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไปโดยจะกระจายการโอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละหนึ่งล้านไร่โครงการบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าวธกส.จะเร่งดำเนินการอย่างเคร่งครัดซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคารหรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส. เ-mobile ถอนเงินโดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้อีกด้วยนายอภิรมย์กล่าวสำหรับการรับเงินเยียวยาเกษตรกรครัวเรือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัวเป้าหมายไม่เกิน สิบ ล้านไร่แบ่งเป็น สอง กลุ่มคือกลุ่มแรกเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรกรมประมงกรมปศุสัตว์จำนวน แปดจุดสี่สาม ล้านไร่กลุ่มที่สองเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่เกิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านไร่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ธกส.ขึ้นข้อความโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการคลังตามมติรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เปิดให้บริการวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ